อย่างนี้นะคะ ตัวทองแดงปอกสวยนะคะ เบอร์1ตีเกลียวนะ ราคาแพงที่สุดนะคะ ต่อจากเบอร์1เราจะไปดูเบอร์2เบอร์2ต่างกันยังไง เบอร์2ก็คือ
แสงเข้าค่ะ
ตัวนี้ที่มันจะดำนะ เทียบกันแล้วนะคะ เบอร์2จะดำกว่า ดูนะคะ เบอร์2ก็คือดำอันนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นเบอร์2นะ เส้นเล็กเกินไปก็เป็นเบอร์2นะคะ ค่ะก็สำหรับทองแดงเบอร์3ที่อยู่ในร้านของเก่าเวลาเราแบ่งเกรดของเบอร์3นะคะ เบอร์3ก็คือทองแดงพวกเกรดนี้นะคะ สายไฟที่ไม่ปอกเปลือกแล้วเผามานะคะ ก็ตัวนี้เป็นเผาหรืออย่างพวกตระกูลท่อต่างๆ ท่อแอร์นะคะ ตัวแผ่น busbar นะ แล้วก็พวกสายไฟ อย่างนี้นี่ก็ใช่ พวกนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกรดเบอร์3หรือว่าเกรดเผาใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นทองแดงเบอร์4ค่ะ วิธีการดูทองแดงเบอร์4